ที่จังหวัดลำปางคุณผู้ชมครับที่อำเภองาวเนี่ยนะฮะปรากฏเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีการฆ่ากันตายแล้วฆ่ากันในครอบครัวในบ้านของตัวเองดูนะฮะพอเจ้าหน้าที่ไปถึง คนตายเนี่ยชื่อนายอนุสรณ์เครือวงถูกฟันเข้าที่คอที่หัวหลายแผลเลยนะฮะเป็นแผลฉกรรจ์นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้าน แล้วคนก่อเหตุคือคนในครอบครัวนี่นะฮะชื่อสำราญศรีตื้ออายุ 66 ปีรอมอบตัวกับตำรวจมีมีดที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นของกลางมอบให้กับตำรวจด้วย ถามว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าทางด้านของนายสำราญคนก่อเหตุแกเป็นลุงพิการนะแล้วแกเปิดเผย กับเพื่อนบ้านจนกระทั่งทุกคนเนี่ยสงสารมากเนื่องจากว่าที่ผ่านมา สำราญคนก่อเหตุ ถูกนายอนุสรณ์หลานชายแท้ๆเนี่ย ทำร้ายร่างกายข่มเหงข่มขู่ทุกวัน ทุกวันจนชาวบ้านแถวนั้นเขาเอือมระอาแล้ววันนี้บังเอิญว่าอนุสรณ์ดื่มเหล้าจนเมา ญาติก็คือนายสำราญอาศัยจังหวะนี้ทนไม่ไหว ก่อเหตุเอามีดอิโต้ฟันเข้าใส่หลานชายจนกระทั่งตายคาที่เพราะต้องการระบายความแค้นที่มันสะสมอยู่ในหัวใจลองไปฟังเลยนะฮะคุณผู้ชมครับคนในหมู่บ้านที่เขาพูดถึงลุงสำราญแกเป็นคนพิการแล้วแกไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครแต่แกโดนรังแกจนกระทั่งแกทนไม่ไหวจริงๆ
คือผู้ก่อเหตุเองนี่เขาเป็นพิการเหรอฮะ
ทำ พิการครับพิการขาแดงก็ แกพิการมาตลอด
ที่ผ่านมานี่เท่าที่เราทราบเนี่ยเขาเคยโดนอะไรบ้างที่ผู้ตายทำเขาอะ
มันก็โดนคล้ายๆผมนี่ผมไม่เห็นนะแต่ว่าคล้ายๆคนใกล้ๆดีผมพูดว่าแกจะชกจะต่อยบ้าง
คือทำร้ายหนึ่งละ
ทำร้ายร่างกายบ้าง
ครับ
นี่ฮะแล้วใครจะไปคิด คนพิการทำร้ายหลานของตัวเองเพราะความแค้นที่มันฝังอยู่ในใจ ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ